สวัสดีครับ เป๋าตุงฟู้ดขนมจีบซาลาเปาแฟรนไชส์ยืมฟรีอันดับหนึ่งนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมานำเสนอลูกค้านะครับผมคือโปรโมชั่นชุดแฟรนไชส์ยืมฟรีเปิดบิลเพียง 6,999 บาทนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับผมว่าโปรโมชั่นแฟรนไชส์ยืมฟรีนี้ยืมฟรีอย่างไร ลูกค้าได้สินค้าอะไรบ้าง และอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับลูกค้าที่ต้องการยืมอุปกรณ์ต้องเตรียมตัวอย่างไร เงื่อนไขสำหรับโปรโมชั่นแฟรนไชส์ยืมฟรีนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับเราจะให้ลูกค้ายืมเฉพาะลูกค้าที่มีพื้นที่ที่จะลงขายในตลาดเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดตลาดสดนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีพื้นที่ใกล้เคียงตลาดนะครับสามารถถ่ายรูปจุดที่ลูกค้าจะตั้งร้านนะครับหรือบริเวณรอบๆนะครับส่งมาให้เราประเมินรับชุดแฟรนไชส์ยืมฟรีได้เช่นกันครับในโปรโมชั่นยืมฟรีของเรานะครับลูกค้าจะได้อุปกรณ์ยืมฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์สแตนเลสนะครับพร้อมป้ายตกแต่งหน้าร้าน ป้ายเมนูด้านบน ชุดซึ้งขนาดเบอร์ 50 2 ใบนะครับผมชุดหัวแก๊สวาล์วแก๊สและก็ตัวพับนะครับผมอุปกรณ์อื่นเล็กๆน้อยๆอีกมากมายนะครับ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับผมว่า 6,999 บาทยืมฟรีอย่างไร ตัวเงิน 6,999 บาทที่ลูกค้าต้องชำระมานะครับผมจะเป็นค่าเปิดบิลสินค้าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะขึ้นรายการสินค้าให้ดูตรงนี้นะครับผมลูกค้าจะได้ขนมจีบนะครับผมขนมจีบหมูปูกุ้งหมูห่อสลายรวมกันทั้งหมด 800 ชิ้นนะครับผมซาลาเปาไม่ว่าจะเป็นหมูสับถั่วดำครีมมันม่วงหมูแดง หมูสับไข่เค็ม มันโถ และก็ไส้ signature ของเราคือ 8 เซียนนะครับรวมๆกันแล้ว 288 ชิ้นนะครับแล้วก็จะได้ตัวบ๊ะจ่างไปขายด้วยอีก 30 ชิ้นครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมนะครับผมจะมีแค่เพียงถังแก๊ส 15 กิโล ตู้แช่ฟรีซเพื่อสต็อกสินค้า ชุดปลั๊กไฟ หลอดไฟเพื่อทำความสว่างในร้านนะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ลูกค้าไม่ต้องการเตรียมนะครับ สามารถแจ้งกับเราได้นะครับผม แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมต่างหากสำหรับที่ให้เราเตรียมไปให้ครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยขายขนมจีบซาลาเปาเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีพนักงานไป train การขายให้ถึงที่เลย แบบจับมือสอนกันเลยครับและยังไม่พอนะครับผมหลังจากที่ผมส่งมอบอุปกรณ์ให้ลูกค้าแล้ว เราจะมี Line Official นะครับผมไว้คุยกันนะครับจะมีแอดมินคอยตอบคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับโปรโมชั่นแฟรนไชส์ยืมฟรีนี้นะครับผมเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไร เหนือใต้ออกตกนะครับเรามีบริการจัดส่งและมีพนักงานไป train การขายให้ถึงที่เลย ค่าจัดส่งตามระยะทางจริงนะครับลูกค้าที่สำคัญนะครับลูกค้าอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ที่เราให้ลูกค้ายืมนะครับเราให้ยืมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือรายปีนะครับไม่มีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม add ไลน์ด้านล่างนะครับผมถ่ายจุดที่ลูกค้าจะตั้งร้านนะครับผมหรือบริเวณรอบๆตลาดส่งมาเพื่อประเมินรับชุดแฟรนไชส์ยืมฟรีของเราได้นะครับหรือถ้าสงสัยตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0912559991 062-327-2671 ขอบคุณครับ ก่อนจบคลิปนะครับแอบกระซิบบอกตรงนี้นะครับตัวเปิดบิล 6,999 บาทที่ลูกค้าจะได้รับสินค้าไปขายทั้งหมดนะครับถ้าลูกค้าขายหมดนะครับลูกค้าจะได้กำไรบวกต้นทุนอยู่ที่ 12,214 บาทนะครับหักลบ 6,999 บาทที่ลูกค้าเปิดบิลไปครั้งแรกนะครับลูกค้าจะเหลือกำไรอยู่ที่ 5,215 บาทนะครับเป็นไงครับผมเปิดบิลครั้งแรกก็ได้กำไรแล้ว